ก็ได้ โดยเอา
สมีไปกับอีแม่บ่
อืม
แบ่ง
อันนี้มัน
แม่อยู่กับแม่
อันลังลิงไล่นี่มันแพงอันเฮ็ด
ย่า
ไก่ครับพี่น้องเอ้ย
วัด
ไปสิได้เมื่อเลยเฮ้ย สักหน่อยก็เมื่อแล้วพี่น้อง
ก็คอยหาไปนี่แหละเฮ็ดลูก
เดี๋ยวสิกินแหวกกินข้าวปุ้นเพื่อนน้อง แหวกกินข้าวปุ้น เพื่อนไม่เท่า
มึงเปลี่ยนเครื่องก่อนวะ
บ่แล้วงานเพื่อนนี่นะเพื่อนอยู่ในทางออกวัด
แบ่งมันนี่
อืม
มาบอกบ่ เออคือว่าล้อมก็มาจะไปให้อะไร เมื่อก็สิไปแวะกินข้าวปุ้นอีกพี่น้องเอ้ย สบายดีเนี่ยบ่เจ้า
อะไรบ่ฮู้สวัสดีพี่น้อง
<laughs> เพิ่นลืม เพิ่นอะไรพี่น้องเพิ่นนั้น กำลังอาณาคิดเพิ่นอยู่ เพิ่นกำลังอันน่ะอยู่โลอยู่อันเทิงวัดพี่น้องเอ้ยเออวัดเฮ็ดบ่ได้แล้วบ่เฮ้ยนี่นะ
อืม
กำลังเฮ็ดบ่หรือว่าแนวใดนี่
เออเขาจะมากระสัง
อ่า คือนอนอยู่พุ่นติจ้ะ บ่
อืม
แล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย อาหารก็มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง มีแต่แนวดาวเรื่องมากมือทุกอย่างเลยค่ะแต่มื้อนี้ดาวเรื่องอิ่มข้าวมาแน่ก็เลยกินได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรลูก
โอ้พอเที่ยวมาสบายดีพอไหมเฮ้ยเฮ้ยพอลังไหม สบายดีพอลังไหม
สบายดี
อ่า
ก็ตื่นเต้นก็ฮอดแล้วสิกะ หาเงินแสนเดียว กายอยู่ดอกสิกาย
เอาอี
ไปเฮ้ยอีเมลไปเลยได้ อืม
แม่เขาจะเขาบอกยังกับ
บาย
มันได้ตอนนี้แหละ
เช็ดตัวยัง พาเขาไปเด้อ
แล้วเลยพี่น้องเอ้ยกำลังสิกลับ มีอยู่บ่นรถสิ่งเนาะ
นี่
อืมไปเฮ้ยไปอีเมลค่ะ
ไปไปเดี๋ยว
กลับเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
หายแต่อยากขี่รถซิ่งอันนี้ก็
อ่ะ
โอ้ยกำลังถามหาว่าเอาคือเมื่อว่าเมื่อก็บ่บอกว่า เออ
บุญหน่อยๆสบายดีพี่น้อง
อืม
เอ็งเราบ่ได้ฮอดเพราะว่าเพิ่นสังฆทานให้อยู่หั่นเด้
อืม
คันบุญใหญ่เองก็สิโทรบอก
ล้วนเหมือนโย ไปบ่เฮ้ยไปเพื่อนรอบมา
<laughs> สิใครก็ยังบ่ได้เอา
อืมไปยังนะเจ้า
งัวหน่อยตัวเดียว
เออเออก็ย่าบ่เป็นหยัง
เองก็เลยบ่ได้ฮอด
เออคิดว่าเมื่ออะไรซะดอกมาแต่เช้าพุ
เผาแล้วนี่นะ
กินแล้วแล้ว
กินแล้วเหรอ
เออเอ็งเราบ่ได้มาเจอมันก็อยู่ในครัว
เออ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 
อืม
อย่า
เห็นอยู่
เห็นอยู่เพิ่นเพิ่นมาเสิร์ฟอยู่
เออ
<laughs> สิเมื่ออะไรนี่นะ
ไปเฮ้ยเออโชคดีเธอหน้าเธอในไปเลยเฮ้ย
เออ เออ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  เออเออบ่เป็นหยังเอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย
ไปบุญหมด
จ้ากินยังสามพอลูกนี่ค่ะ ป้าสี่คนเนาะ ไปครอบครัวใหญ่เลย
ไปเลยเด้อ ไปบุญ
บุญใส่อีกแล้วมีแต่อยากบุญ
ง่ายบ่ นั่งนั่งเนี่ย นั่งเยอะ
เห็นแต่สีผมพี่น้องเอ้ยสีผมยาว
อยู่คนไหน
ถ่ายกับถ่ายเอ้า <laughs> อีเมล
ยังไปไปยัง
อ้อยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้เฮาก็มาซื้อน้ำอ้อยพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่มะนาวน้ำน้ำอ้อยนี่ค่ะ
กินน้ำก่อน
แล้วแล้วแม่
ดูสบายดีไหม
กำลังสีเมื่อพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นวัดที่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดใหม่พี่น้อง แต่ยังเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วไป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 
แล้วนี่
ไปนั่ง ไปดูครับ
แอบพอตั้ง เฮ้
ไป
ยัง
ไปครับ ไปแม่
ไปใส่
แม่เงินนั่น
นั่นใส่
เอามันมาบอกไปกินกระบุญ
เขาเพื่อนรอบโมแม่นบ่ เพื่อนนั้นบ่เจ้าเอานี่นะ
บอ เออ
เออสิพาไปกินข้าวปุ้นต่อพี่น้องเอ้ยกินข้าวปุ้นแซ่บๆแล้วก็มือกับพี่น้อง อันนี้ก็ใจเอียงแอบแต่พ่อมดมือมดเว้นอยู่
พี่จะอยากกินยังหมูแม่
บ่บ่อยากกินอย่างอยากกินลูกซี่
บ่บ่อยากกินหยังค่ะอยากกินลูกชิ้น
บ่แม่นลูกซี่
เอออยากกินรสซิ่งนึกว่าอยากกินลูกชิ้นซะดอก
ขาเนี่ย
ขาดำเอ้ยฝากคนเมื่อนั่นเองเมื่อบ่ลูก เมื่อบ่
น้องดำพี่น้องเอ้ย
เสียด
โอ้ยไปบุญเลย
รถเท่เลยวะ
ยูทูบเบอร์คือกันเด้อน่ะเสียดำน่ะ
เออเออหาอะไรฮู้จักฮู้เยอะเพิ่นนั่นน่ะ เป่าเป็นเป็นเลยเนาะ ไอ้แบงค์นี่บ่ได้เครื่องนึงมึงนู่นน่ะ
ว้าย เขาบอกมาอยู่ก็ได้ลูกอะไรมา
ไปไปกินข้าวปุ้นไปไป
เสียดำ บุญ
ไปบุญกับจังไป บุญบ้านน้องผือเด้พ่อเพิ่นบอก
นี่นะไปไปไปเมื่อแรงอย่าไปบุญแบบนั้นเอาคืนน่ะ
เออไปไป
โลกเขาเจ้ามีนั่นนะ
มีแต่ผู้แอบจะเอียง
เออกับท่านในงานเขาเจ้ากับท่านในงานเนาะก็ไปมื้อนี้แหละลูก
มือแรงมือแรงเขาเจ้าเปิดไป
มื้อแรงเขาเจ้าก็ไปไป
มีสไลเดอร์น้ำจะไปขี่สไลเดอร์
ไปเนาะ
อันอย่าขี่รถซิ่ง
บุญนาน้องพื้นแล้วมาแรงค่ะวะ ไปเด้อ
คือบุญบ้านเจ้า
เจ้าอะไร
<laughs>
โอ้จักบุญบ้านมาเลย
โอ้ยเอามาได้มือ
มื้อนี้วันจะบอก
ฮะเออมันนี่
ไปไปอ้วน
มื้ออื่น
เอาพอไปปลาเลยเอาไว้ไว้ไว้
เจ้าสิอยู่นี่บ่
มีแต่
ท่านบ่ไปแล้วก็ลุกนะ ไป เจ้าสิกินน้ำอ้อยน้ำข้าวบ่
เพิ่นแอบพ่อเพิ่น
มันเดดไปไปไปอุ้ยบ่อยากไปนอนห้องหมออีกเด้
เออสิได้ไปนอนอีกแล้วตักหน่อยนี่บ่ไหวแล้วข่อยนี่
นอนห้องหมออีกบ่ไหวแล้วย่าบ่ไปแล้ว
สิป้านอนผู้เดียวแล้วบาดนี่ แอบพี่น้องเอ้ย
หลาน อืม อุ้ยมันตากแดดลูกไปนั่ง
แดดอะไรพี่น้องเอ้ย
เป็นปรึกษากันว่าสิไปตอนจังโมง
อืมไปไปนะ
อยากไปแบบฮ้อนเด้
บอกไก่สิพามากินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ยัง
ก่อนนะ
คือหนางอยแท้
เอาก่อนนะ หอนเหรอ
ฮะ
หอนนะ
ห่อนแล้วลูกเจ้าน่ะแอบพอยังบ่พอยังมาแอบยาอีก
เออไป
ที่
<laughs>
จะพูดแล้ว
เออเมื่อไปภาษา
แม่ ของแม่ละ
ไป
เบิ้งรู้มั้ย
เรื่องหา
เบิ้งคนใส่ไง
ตอนยำหารถซิ่งไปน้ำหารถ
อยากได้รถอยากขี่รถซิ่ง
ย่าก็จะขี่รถซิ่งคือกัน
เพิ่นว่าอยากขี่รถซิ่งเฮาเลยว่าอยากกินลูกซีน
นี่เด้นี่นี่ลาสาวเพิ่นว่ารถซิ่งสิมาอยู่ตอนยกยอดโซฟานะ
<laughs> ไปไปไปซื้อลูกซีน นี่
มาแต่เวียงผู้
แน
เออ่
บาทนี่
ถามดูละสาวเว้า
อือ
เพิ่นว่า
แบ่งสิขี่จนเป็นวินผู้ใดแบ่ง
บ่มีมือ
เออจักจะขี่รถซิ่งกับสไลเดอร์ไลน์ไปจักจึงได้เข้าห้องหมอนี่
แม่แล้วแหละ
<laughs> ไปสองมือมาตื่นมากับเขาห้องหมอเลย อย่ามองลูกอย่ามองว่าอะไรนะ ป้าเป็นตาแสบอะไรพี่น้องเอ้ย
นี่มา อู้ไหม นี่นั่นแหละเจ้าบริโยงเฮียนเล่าเนาะ เจ้าบริโยงเฮียนเล่า
เออ ต้องหน่อยเศร้าไอ้แบ่งไปเข่าก่อน
สอนอยู่ ขังเอซิลิดาเนี่ย
อืม
มากินเลยเจ้าผู้ใหญ่กัน
อืม
เนี่ยเขาพูด มาที่ถ่ายมา
มีอยากกินบ่
สมินี่งามเลยสมินี่
พี่น้องในบัดนี้ นั่งแบบสบายๆมาเด้อ
สบายได้พี่น้องเอ้ย
เราเรื่องที่มากินเหยื่อโดยเฉพาะนะพี่น้อย เว้นเหยื่อผู้ชายพี่น้อยเหยื่อเขาพูด
เนี่ยผู้ชายก็ได้
นี่ ก็จะไงเอาหายได้นี่นะว่านะแต่เอาบ่หายดอก คันใดมากก็ดีแล้วหาเงินหาคำสอยกันเนาะ
ยาเมียวยาเมียวจะไปบ้านอย่าง โสดโสด
โสดโสดโสดเรือบ่
อืมโสดจนแบบใกล้ใกล้ท้องอีกตอนนี้ถ้าว่าข้ามท้องกับบ่แม่
อันนี้วันวีนี่เท่าไหร่แหละตัวเลข
สามสี่สิเขาสามหา
เออ
สามหาเดือนนั้นแปด
ไปได้พี่น้อง
ยังบ่ได้พัวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไปนางมาเลยเด้อบ้าน
แต่ยังมีได้แล้ว
สมีรู้จักสิเอาก่อน
ยันปวดโห สามีใช่ก่อนใหญ่เนาะสามีเนาะ
โอ้ขุนอยู่ที่น้ำคนนี้
เป็นการหล่น
อ้าวแม่
กินไม่นั่งจะกินบ่
เอาเป็นยังนาง
มัน
ดิสติก
ลิปสติก
อืม
อีนกไม่ใช่บ่ได้มาบ่
อยู่ในเขา
เพราะงั้นนางเฮืองลิปสติกดีวะขนาดกินยังบ่ติดหลอดเลย
เออ
บ่ได้ออกได้
เผื่อมาได้
ขนาดอันนั้นเนาะ
เขาไปซื้อแบบได้ก็ไม่ได้แพงถือได้ค่ะเขาไปซื้อต้นน่ะก็เก้ามากอะมันมันจะคือมันเปื่อยแล้วมันไหลนะ
น้อยเนาะนั่นนะหุ่นมันนะ
งามได้หุ่น
คนน้อย
อุ้ย ลดหุ่นแน่อยู่ไปได้หน่อยไปนึง
เออแล้วรู้
บ่อยากจ่อยจังนี่แหละ
บ่อย่าจอยแห้งจอยแห้งบ่งามมันบ่มีเนี่ยบ่มีนางหรอก จับไปตรงได้แต่กระดูกมันไม่เอานะต้องอวบ
จับใส่กับเต็มไม้เต็มมือบ่
ตั้งหลังมา
เต็มโผล่ เต็มโผล่มันหลุดนี่
นั่น เอ้ยเจ้าอยากได้หุ่นแบบเจ้า
โอ้ยใช่ คันอ้วนอ้วนกระจายยังกันยากจอยกระจายยังกันยากคือกัน
งามเขายังงาม
อ๋อม่านหรือไพ่ม่านนี่นะ
อันนี้ลูกไง
บ่ อืม
เปลี่ยนหน้า
ตาดีดีร้านข่อยตักให้
โอ้ย
เสี่ยวอีนางม่านเลยอีนางได้ม่านแล้ว
ยัง
จากม่านโย
เอ้า ไปไปได้ผัวคือไปไหน
เอา
ไปได้หัวเมื่อไหร่
ตอนนี้มีเห็นไปแต่งหน้าให้นางอยู่
ใช่ เอาก็เอาอะไรเรียกกันเนี่ย
ตอนนี้เห็น เออเขาซื้อผ้าอะไรได้นะจัดแม่นาง
ปี ปีเดียวกันเนี่ย
แล้วเขาจะแต่งบ่
เอาปีเดียวกันยังวันได้แต่ง เอาปีเดียวกันน่ะหากระแต่งแต่อ่อนแล้ว
มีลูกไว้กะได้ได้ใส่ลูกไว้ได้
แซ่บอยู่เถ่า
อืมก็มีแต่เสื้อไปเสื้อ
ยัง
กิน ฟองมันอยากให้ก็ลืมอยากอยากคืน
มือกินเนี่ยมัน
แซ่บบ่สาว
อย่าอ่ะมันมีตีนเดียวด้วยอย่างบ่ทันตักก่อนหมู่เลย
เห็นเห็นตีนไก่เฮ้ยจะมากินกับปุ่นเนี่ยงงมา
ว่าอยู่เมื่อกี้นั่นตีนไก่ไปใส่วะ
เห็นว่ากันไปเลย
เอาน้ำไปให้ตีนไก่ ไหนจ้าคุณอย่าให้จ้าเอาตีนไก่
ว่า อย่าหัวแห้งนะลองมันกระเด็นเลยเนี่ย
คอยมาตักตับเลยแม่หมดเลย บ่ทัน มือยาวบ่ทันมือยาว
เงยหน่อยมากอ่ะ ปากว่า
แสดงคนมาตีนไก่คือกันหมดเลยเนาะ มีแต่ตีนไก่
เนาะเฮ็ดบ่
นี่ผู้เห็ดแซ่บนะเอ้ยนี่ผู้เห็ดแซ่บ
มามากินข้าวกับปุ้นนำกันเด้อมาเด้อ มาทางไหนบักซองบ่ อ๋อโดย
มากินยำกันใช่ไหม
สาวคู่กันมาจังไหน หมู่นั่นบ่ เออ
มาพี่นะ หลังไปตอนไหนปะ
น้ำปุ่นไปหมดแล้ว